รถไฟมาตอนกี่โมงครับ
5:30
หอมหมูสับหอมมากเลยผัดแบบแห้งๆครับผม
แล้วแกะกระดองมาจะเห็นไข่จะเลย
ยังเลยยังไม่มา โอ้ไม่ไหวหรอก อ๋อ มาแล้ว สวัสดีครับน้องสกายสวัสดีครับที่ลูกตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเอ่ย
ตลาดร่มหุบ
จังหวัดอะไรนะสมุทรสงครามเหรอ
สมุทรสงคราม
ใช่ไหมเออใช่ครับอยากมาเดินมานานแล้วนะครับเห็นเขาบอกว่าเนี่ยที่นี่มีหอยแครงน้ำลึกหอยแครงน้ำลึกนะครับอยู่นะพอดีเพื่อนซื้อไปฝากให้กินชอบมากโลละประมาณ70
พอ เลย พอไหวปะ
80 90 บาทอร่อยมากๆบรรยากาศในตลาดเป็นยังไงบ้างผมก็ไม่เคยมาเข้าไปดูกันเลยฮะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปเลยดีกว่า
โม้หรือเปล่าพ่อ
บรรยากาศฝนจะตกเลยนะครับ โอ้ของขายเยอะมาก นะฮะเดี๋ยวเราเดินตามหากันก่อน
ปูไข่ 550
ได้เนี่ยนั่งทานที่ร้านพี่เข้าได้เลยเนี่ยอันนี้พี่คิด650 บาท
ครับ
600 550 580ถ้าจะกินไข่ด้วยก็นึ่งทั้งเนื้อทั้งไข่ก็ไข่สัก2
เออ
ตัวปูเนื้อสัก3 ตัวก็ได้
อ๋อ
ตามนั้น
เอา
อันนี้ก็คือเหมือนกันใช่ไหมไข่เหมือนกัน
อ่ะอันนั้นไข่ตายไข่ตายแล้วคือใส่
อ๋อ
อ๋อ
น้ำแข็ง
อ๋อ
อันนี้ไข่เป็น
อ๋อ
ครับอ๋อ โอ้
ล้างแล้วแกะกระดองมาจะเห็นไข่จะเลย
ครับผม ครับ
ก็เป็น645 บาท
ครับผม เราก็อยู่ในตลาดด้านในอีกทีนะครับ ตามหาหอยแครง แครงน้ำลึก
เขาบอกว่ามันขาดตลาดมันไม่มี
ช่วงนี้ขาดตลาดครับ <laughs> น้องสกายไม่ยอมเดินครับ อ้าวมันดิ้นอีกแล้วลูกมันดิ้นอีกแล้ว
บอกว่าที่ร้านไม่มีมีแต่หอยลาย
อดครับเราได้กินปูเนื้อแทนนะครับ ปูตลาดสดเล่นๆก่อน เยอะมากๆสกายหิวข้าวไหมลูก อู้ดูไข่ปลาสิกั้ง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 ที่เราดูตลาดร่มหุบจะได้จังหวะร่มหุบมาหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
เขาจะกินกล้วย
กล้วยเหรอกล้วยไหน
ไม่มี
ครับผม <laughs> เดี๋ยวเราไปดูที่เขาทำปูให้ก่อนดีกว่านะครับแล้วรอดูว่าตลาดร่มหุบจะหุบมาตอนไหน ลงใหญ่จัด พี่เดี๋ยวรถไฟมาตอนกี่โมงครับ
5:30
ประมาณครึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับ ได้ครับเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเดินกลับมาเอาป่ะเดี๋ยวไปหาอะไรให้สกายกินก่อน
คืออะไรอ่ะ
ไข่เน่า
ฝนเริ่มตกแล้วนี่ก็เป็นสถานีรถไฟนะ ป่ะ
หรอไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย
เดี๋ยวเขาลองรถไฟดีกว่าเพราะตอนนี้ฝนตกยิงก่อน โอเคแค่นี้แหละป่ะสกายอยู่ที่สถานีรถไฟ นะครับ
ทำไมรถไฟยังไม่มาล่ะ
รอ มาตอน 11 โมงลูก
อันอะไร
อันนี้เป็นที่นั่งรอครับนั่งรอตรงนี้เลยลูกเดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้ นั่ง น้องสกายค่อยๆกินนะ
รถไฟมาแล้ว
ยังเลยยังไม่มาเลยพ่อก็รอดูอยู่เนี่ยไม่เอาเดี๋ยวล่วง โอ้ไม่ไหวหรอกสกายเดินไม่ไหวพ่ออุ้มพ่ออุ้ม โอ้ คนเต็มร้านเลย ใช่แล้วระวังหัวนะครับทุกคนโขกนะลูก ลูกชาย ลำบาก ยังไม่ถึงเวลามาลูก
ของมันเยอะมันก็ต้องเก็บล่วงหน้าก่อนนะ
ครับ ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศรถไฟกำลังจะมาแล้วนะครับ อยู่ <laughs> ราคาเก็บของกันนะครับ ได้ยินเสียงรถไฟกำลังมาแล้ว
พ่อไม่เคยเห็นรถไฟไง
ตรงนี้อยู่ได้ใช่ไหมฮะ ครับโอ้โหมาแล้วมาแล้ว ว้าว มาแล้วรถไฟ ใหญ่มากครับว้าวไปแล้ว
เสียงอย่างกับในหนังเลย
ครับนี่ ตลาดกลับมากลางเหมือนเดิมแป๊บเดียวไม่ถึง5 นาที ปูนึ่งครับนี่ครับเมื่อกี้ที่สั่งไปเนาะเราก็ได้แล้วประมาณ20
พ่อหิวเลยสิ
นาทีครับนี่ก็เป็นน้ำจิ้มนะฮะ ข้าวผัดน้องสกายนี่ครับ ลอยหอม
พ่อเร็วน้องสกายหิวข้าวแล้ว
ชิม เห็นไหมฮะไข่หูยดูร้อนดิไอร้อนแบบสุดๆเลย นี่ครับไข่
นี่ตัวผู้ตัวใหญ่นี่
แต่ไม่มีไข่ใช่ไหม
แต่ไม่มีไข่มีแต่เนื้อ
เป็นเนื้อใส่กินข้าวผัดไปด้วย
กินด้วย มาเร็วๆเดี๋ยวแม่ให้กินแครป
อร่อย
แม่ความยามมือสงานไม่กินแครป
ช่วยไอ้เบ้าเร็วมันทุกปูหีบไข่
ไม่กินแครปครับไก่
โอ้โหนี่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 ครับโอ้โหดูสิดูควันสิโหน่ากินอ่ะ ผัดหอมมากเลย
ด้วยไหม
หอมหมูสับ ไข่ดาวหอมมากเลยผัดแบบแห้งๆ
เพราะมันยับได้ไหม
มันไม่งับไม่ได้แล้วเพราะว่ามันตายแล้ว
แล้วปูเต็มกระดองเลย ดูดิไข่ปูอ่ะ
นี่ครับทั้งเนื้อทั้งไข่
เนื้อทั้งไข่นะครับ โอ้
หยิบปูได้ไหม
ตอนยืน อันนี้เขา
นี่ครับของดีแม่กลอง
ไข่เจียวใบชะคราม
ยำก็อร่อยแกงส้มก็อร่อย แกงคั่วก็ยิ่งอร่อย
แกงคั่วก็อร่อยนี่ครับตาม
แกงสดก็อร่อย
เอ้ยใช่แล้วลูกนี่ครับ
แกงสดก็อร่อย
เมนูเด็ดนะครับ ชะครามไข่เจียว อร่อยตลาดร่มหุบ ครับก็ต้องดูแลทรัพย์สินของตัวเองไว้ด้วยนะครับ
โดนมิจฉาชีพกรีด
ร้านเหมาแมว
ร้านเหมาแมวนะฮะใหญ่เขาก็มาทานที่ร้านพี่เนาะผมว่าส่งด้วยใช่ไหมพี่ก็มาร้านพี่เขา
ทุกไซส์เลย
ครับแล้วก็มีหลายราคาให้เราเลือกได้ครับผมครับพี่
แล้วก็ทำร้านนี้
ครับผม
ร้านป้าพิสมัยนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะคะ
ครับผม ครับร้านพิสมัยตลาดร่มหุบนะฮะครับอยู่ตรงข้ามกับร้านปูเนื้อปูทะเลตรงนี้เลยปูไข่นะครับขอบคุณมากครับครับผมครับผม นี่โอเค แล้วเราก็เสร็จจากตลาดร่มหุบแล้วนะครับบ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่คลิปนะครับ
มันไม่เอากล้องสกายมาล่ะ
กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วกด Subscribe YouTube Channel กดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
ทิ้งท้ายครับใครที่จะมาที่ตลาดร่มหุบแห่งนี้ควรระมัดระวังทรัพย์สินของตัวเองเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมีคนนะครับที่โดนล้วงกระเป๋าไปนะครับมาก็ระวังนิดนึงนะครับสถานที่ที่มีคนเยอะๆมีมิจฉาชีพแฝงอยู่มาเป็นทีมมาเป็นแก๊งนะครับทุกคนถ้ามาก็ระวังหน่อยนะครับบ๊ายบายครับ